เอาสวัสดีครับ สวัสดีนะชาว line Rangers ทุกคนครับ และวันนี้ โอ้โห มาอีกแล้ว ตู้เพิ่มโอกาสรับบราวแปดชนิดนะครับ แสงมืด กูว่านะ จี เอ็ม มันจ้องจะล่า คือในในบราวแปดตัวเนี่ย มันมันมีแค่ สองตัวนะ ที่ดีที่สุดก็คือบาวยมทูตกับบาวนักร้องเนี่ย เออ แต่ว่าผมแอบเปิดไปเว้ย แอบเปิดไป สิบห้าตัวมั้ง ได้มาแล้ว นี่ บราวผู้นำสาร แม่ง เป็นอะไรที่ดวงดีสุดๆเลย เปิดไป สิบห้า ตัวมั้ง อ่า ผมผมเปิดไป สิบห้า ตัวแหละ ได้เลย ต้องการตัวนี้ตัวเดียวเลย เพราะว่าตอนแรกว่าจะเอาไอ้บาว บาวไอ้นี่ด้วยนะ บาว ไอ้ไก่ทองเนี่ย ผมก็ชอบ แล้วก็ บาร็อก เออ บาร็อกผมก็ชอบนะ แต่ว่ามันเป็นตัวที่นานแล้ว ผมกลัวว่าอนาคตเดี๋ยวมันมีตัวที่มันมาแทนในบาวนักร้องเนี่ย ที่อยากได้รองลงมาก็เป็นบาวสิทธิ์จอมขมังเวทเนี่ยก็อยากได้นะ เพราะว่ามันมันตีไกลมากๆอ่ะ เออ มันมันมีร่างโคลนด้วย ผมชอบเล่นร่างโคลนว่ะ ก็ไม่เปิดแล้ว <laughs> แล้วก็เดี๋ยวผมน่าจะเอาไอ้หัวเขียวนี่ออก อ่า หรือไม่ก็เอาออกทั้งสองตัวเลย ไอ ดี นี้ครับเป็น ไอ ดี ที่เพิ่งเล่นได้ไม่กี่วันเอง ก็นี่แหละสภาพ ดวงดีนะ ดวงดีก็ ถุงมือของอะไรก็ได้มาถือว่าคุ้มนะ สองพัน กว่าบี้ ก็ได้มาเยอะอยู่ อ่า ถุงมือสอง แล้วก็เสื้อหนึ่ง ส่วนเกียร์โดนยังไม่มี แล้วก็ เกียร์ช่องสุดท้ายก็ รังแมงมุมสีขาว รังแมง รังแมงมุมขาวก็ได้มาสามชิ้น ก็ถือว่า ไม่เกลือ เออ ตอนแรกก็กะจะเลิกเล่นแล้ว ขี้เกียจ <laughs> ไม่ได้ตัวที่ต้องการ ไปทำ เอ้า ผมทำแล้วนี่หว่า อ่ะ รับไปก่อน รับไปก่อน ฝากด้วยนะครับ นี่เป็นคลิปแรกของช่อง แล้วก็เดี๋ยวจะมา หาเกมอื่นเล่นด้วย โอ้โห จะได้รักช่องไหมวะเนี่ย โอ้โห ได้ร้อยหนึ่ง ใครที่กลับมาเล่นนะ หรือว่าเป็นผู้เล่นใหม่น่ะ คุณกลับมาเลยช่วงนี้ เพราะว่ามันมีกระดานไอ้พวกเหี้ยนี่อยู่ โคตรดีบอกเลย โอ้โห อ่ะ ถือว่าไม่เป็นไร ให้มันเก็บสะสมเอาไว้เลือก สิบแปด ก็เลือกหนึ่งใช่ไหมล่ะ มันยังจะหลบนะ มีตั้งเยอะตั้งแยะ ไอ้เหี้ยไม่ลง ไอดีนี้นะครับ สายฟรี ฟรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มี ไม่มีเติม เอ่อ เล่นไปเรื่อยๆ คือไม่อยาก ไม่อยากจะไปเติมแล้ว ผมว่าเล่นเรื่อยๆมันก็เทพเหมือนกัน เออ ก็ ด่าน น่าจะเล่นหมดแล้ว ก็ เล่นดาวเคราะห์ โคลาโบขำๆดีกว่าไป อี พี นี้อาจจะ ไม่เยอะนะ ความยาวของคลิป น่าจะน้อยแหละ แต่ อื้อหือ โคตรดีใจเลย ตอนแรกว่าจะเปิด ไลฟ์เปิดเว้ย แต่กูว่ามันไม่ออกแน่นอนไอ้เหี้ย เปิด เวลาจะทำคลิปเนี่ย ทำคลิปเปิดตัวเนี่ย ไม่ออกเลย คลิป อ่า ไอดีเก่ากูโดนไป สามร้อยตัว เชี่ยไม่ได้ <laughs> หาน้องหัวขาวตัวเดียวเนี่ย สามร้อยตัว ไม่ได้เว้ย คลิปนี้เมื่อกี้เปิดไป สิบห้า ตัว เปิดที่บ้าน เออ ตอนนี้อยู่ร้านอาจจะได้ยินเสียง เออ เขาเรียกว่าไงวะ เสียงเวลา เวลาเราไปห้างอะ เราจะได้ยินเสียงเพลงหรือว่าเสียงของห้างอะที่เขาเปิดน่ะ เออ มันจะได้ยินเสียงแบบนั้นแหละ ไอดีนี้โคลาโบครบ แล้วก็แสงมืดก็มาแล้ว หนึ่งตัว เดี๋ยวเดือนหน้า เดือนหน้าน่าจะเป็นแสงหรือเปล่า แต่ขอให้เป็นตัวเก่งๆนะ เพราะว่าบาวร็อกมันอยู่นานแล้ว กูอยากได้ตัวใหม่ เออ <laughs> กูไม่อยากได้ตัวเก่าแล้ว ทำไมพอ พอเปิดเน็ตร้านเนี่ยมัน เปิดเน็ตตัวเองมันช้าจังวะ ดวงดีนะ ดวงดีที่สุดเลย ไอดีนี้ ไม่มีเกลือ ตอนแรกผมกะ กะว่าจะดองแหละ ดองไปเรื่อยๆ ไม่รู้ว่า รอดูโคลาโบที่มันแบบ มันใช่สำหรับเราอ่ะ เออ กูอยากได้ กูอยากสุ่มอ่ะ แต่แสงมืด จี เอ็ม เอามาล่อหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ว่า คลิปนี้มันไม่ได้กินพี่หรอกน้อง พี่ได้มันมาแล้ว <laughs> ไม่ได้แดกกูหรอก เออ ทำอะไรอีกอะ พี วี พี ไหม พี วี พี ผมก็ พี วี พี ไปแล้วนี่หว่า อยากได้เยอะสุดก็บาวยมทูตนี่แหละ เพราะว่ามัน มันเป็นสายพลังที่มัน มันท็อปอ่ะ เออ ดีสุดแล้วอ่ะ สายพลังตอนนี้ ใน ในแสงมืดนะ ได้มีกำลังใจเล่นบ้างไอ้เหี้ย เกลือมาซะเยอะ บนหน่อยเหอะ อี พี นี้อ่ะ ก็อยาก อยากให้มีด่านที่มันเป็นโคลาโบ แล้วก็มันเป็นเนื้อเรื่องใน เหมือน เหมือนด่าน stage หลักของมันอะ เล่นไปด้วยเสพเนื้อเรื่องไปด้วยในแต่ละโคลาโบอะ ผมชอบนะ แต่ว่า เหี้ยมันเดิมๆอะมันดูน่าเบื่อ ทุกวันนี้ก็เก็บตั๋ว แล้วเอามาสุ่ม เล่น เก็บตั๋วเอามาสุ่ม แค่นี้เอง มันไม่มีอะไรตื่นเต้นเลย เฮ้ยทำไมมันช้าจัง Ep นี้สิบนาทีพอไหมเดี๋ยวไปหาเกมอื่น cast ดีกว่า เพราะมันไม่มีอะไรทำแล้วไงผมเคลียร์ไปแล้วเมื่อเช้าตอนแรกกะจะไม่ทำคลิปนะแต่ว่า กูเล่นล่อเปิดนอกนอกคลิปไปเลย แต่มันมาจริงๆนะเออ ผมไม่เล่นหยุดห้าหรือว่าเพิ่มเล่หนึ่งพันนะผมอยากเล่นไอ้ ร่างโคลนอ่ะเวลามันมัน มันเรียกเพื่อนมาด้วยอ่ะเออ ผมว่ามันโกงนะไม่ใช่มันไม่โกงนะถ้ามันมีครบห้าตัวมันยืนมันยืนครบเอาสี่ตัวก็ได้ สี่ตัวหรือสามตัวเนี่ยแล้วก็ เรียกเพื่อนมาด้วยเนี่ยผมว่ามัน โอ พี นะมัน มันต้องเล่นฉีกว่ะเว้ยมันมันตามเทรนไม่ได้แล้วเนี่ยเดี๋ยวนี้ กูแหวกแนวอ่ะมึงเข้าใจไหม <laughs> กูเล่นไม่เหมือนเพื่อนอ่ะ ผมว่าถ้าเล่นเหมือนเหมือนกันมันดูน่าเบื่อว่ะหยุดห้าวิเพิ่มแร่หนึ่งพันอะไรแบบเนี้ยอืมเชยแล้วเหี้ย กูเล่นฉีกครับกูเล่นร่างโคลนอ่ะมึงเอาดิ อ้าวโห เกิน ใช้ ห้าจี นะเพื่อน แต่ว่าเน็ตไม่ใช่เน็ตบ้านนะเหี้ยเน็ตโทรศัพท์กูนี่แหละมันเป็นเหี้ยอะไรไม่รู้ มึงอีกทีนะกู กูปิดคลิปอ่ะอ่ะโอ้ยแม่งมันไม่ปิดว่ะ เดี๋ยวผมจะเอาหัวเขียวออกน่าจะเอาหัวเขียวออกผมชอบน้อง หัวขาวมากเลย น้องแม่งน่ารักมาก ปั้นไอ้ไทโยอ่ะไอ้ไอ้หัวแดงเสร็จก่อนแล้วก็จะปั้นน้องหัวขาว หรือไม่ก็ ดอง รอโคลาโบที่มัน โคลาโบหน้าดีกว่า เดือนหน้าน่าจะเป็นแสงมืดแหละต้องเดือนถัดไปอ่ะเดือน เดือนที่เจ็ดใช่ไหมเดือนที่แปดเอ้ยเดือนที่แปดมันต้องเป็นโคลาโบแล้ว แต่ผมผมกลัวว่ามันจะมา มันจะมันเอาเรื่องเก่ามาทำใหม่อ่ะ เออ สองเรื่องนะที่ผมอยาก อยากได้ก็คือเจ็ดบาปหนึ่งแล้วก็สลามอีกหนึ่งสลามซีซั่นสุดท้ายอ่ะ เออแล้วก็ เจ็ดบาป เจ็ดบาปก็น่าแต่ว่า น่าจะเป็นภาคลูกแล้วมั้งเออ แต่ภาคพ่อมันนะ ร่างไอไอร่างราชาอสูรของมันอ่ะที่มันมันมันมีไอเหี้ยขาวๆด้านหลังอ่ะไอ้นั้นก็อยากได้นะก็คลิปนี้ ฝากไว้ด้วยสิบห้าตัว ว่าจะสุ่มอีกไหมเฮ้ยไม่ดีกว่ามั้งเก็บตัวไว้ก่อน เพราะว่า ไม่มีตัวอะไรที่อยากได้บาร็อกก็อยากได้นะแต่ว่าผมกลัวว่าเดี๋ยวมันจะมีแสงที่มันมามาแทนบาร็อกอ่ะเออแล้วจะเป็น meta บาร็อกบาร็อกก็จะตก แล้วก็จะปั้นเดี๋ยวพอปั้นไปมันกลัวจะเสียกบเปล่าๆก็คลิปนี้ฝากไว้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเจอกัน Ep หน้า สำหรับวันนี้ See you again yesterday ไปละ บ๊ายบาย.